เพราะชีวิตคือการเดินทาง เราจึงพัฒนาระบบราง เชื่อมโยงเครือข่ายการคมนาคม เพื่อให้คนไทยเดินหน้าต่อไปอย่างมั่นคง การรถไฟแห่งประเทศไทย ศูนย์กลางระบบรางมองผ่านอนาคตของประเทศ
ที่นี่สถานีบ้านโป่งที่นี่สถานีบ้านโป่ง มีความประสงค์จะลงที่สถานีบ้านโป่ง โปรดใช้ประตูทางลง ทางด้านซ้ายมือของขบวนรถนะครับ ที่นี่สถานีบ้านโป่งที่นี่สถานีบ้านโป่ง มีความประสงค์จะลงที่สถานีบ้านโป่งโปรดใช้ประตูทางลงทางด้านซ้ายมือของขบวนรถนะครับ ผู้โดยสารโปรดใช้ความระมัดระวังในการก้าวลงจากขบวนรถด้วยครับ ขบวนรถจอดเทียบในชานชาลาด้านหน้าสถานีเป็นขบวนรถเร็ว ขบวนที่หนึ่งหกเจ็ด
ระบบ
หยุดรับส่งผู้โดยสารจากสถานีต้นทาง
คมนาคม
สถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์ปลายทางสถานีกันตังครับ มีตั๋วโดยสารเดินทางไปกับขบวนรถเร็วขบวนที่หนึ่งหกเจ็ด
ศูนย์กลางระบบ
โปรดนำสิ่งของและสัมภาระของท่าน ขึ้นไปจัดหาที่นั่งบนขบวนรถให้เป็นที่เรียบร้อยด้วยครับ ขบวนรถเร็วขบวนที่หนึ่งหกเจ็ดเมื่อออกจากสถานีบ้านโป่งไปแล้ว จะหยุดรับส่งผู้โดยสารที่สถานี ราชบุรี เพชรบุรีชะอำหัวหินเป็นสถานีต่อไปตามลำดับครับ สถานีบ้านโป่งในนามของการรถไฟขอขอบคุณท่านผู้โดยสารทุกท่านที่ใช้รถไฟเป็นพาหนะในการเดินทาง ขอให้ท่านผู้โดยสารทุกท่านจงเดินทางสู่จุดหมายปลายทางโดยสวัสดิภาพ และหวังว่าในโอกาสต่อไปการรถไฟจะมีโอกาสได้รับใช้ท่านอีกขอขอบคุณครับ
เพราะชีวิตคือการเดินทาง เราจึงพัฒนาระบบราง เชื่อมโยงเครือข่ายการคมนาคม เพื่อให้คนไทยเดินหน้าต่อไปอย่างมั่นคง การรถไฟแห่งประเทศไทย ศูนย์กลางระบบราง มองผ่านอนาคตของประเทศ